ราชบุรี - สองผัวเมียค้าขายหมูย่างตามตลาดนัด โชคดีกินหอยแครงพบมุกเมโล สองผัวเมียขายหมูย่างตลาดนัด ชาวอำเภอโพธาราม สุดดีใจ พบเม็ดสีขาวลักษณะคล้ายมุกในหอยแครง อยากนำไปตรวจสอบแต่ยืนยันไม่ขาย อยากเก็บไว้เป็นสิริมงคล เพราะเชื่อว่ามาให้โชค ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ 70/4 หมู่ 4 ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายเอกชัยบุญมี อายุ 31 ปี และนางสาวสิริลักษณ์ ลีเลิศ อายุ 28 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเอกชัยหมูย่าง ไก่ย่าง น้ำจิ้มแจ่วสูตรโบราณ เปิดขายตามตลาดนัด หลังผู้สื่อข่าวทราบข่าวว่า สองผัวเมียดังกล่าวพบเม็ดสีขาวคล้ายกับไข่มุกเมโล ที่กำลังเป็นกระแสนิยมอยู่ในขณะนี้จำนวน 1 เม็ด หลังซื้อหอยแครงที่ตลาดนัดมากิน โดยทั้งคู่ได้เล่าให้ฟังว่ามีอาชีพค้าขายหมูย่าง ไก่ย่างตามตลาดนัด เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาได้เดินทางไปขายของที่ตลาดนัด เช้าวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม และซื้อหอยแครงมาจำนวน 1 กิโลกรัม ราคา 200 บาท ต่อมาเดินทางกลับมาที่บ้านพักอำเภอโพธาราม และเก็บแช่หอยแครงไว้ในตู้เย็น จนในช่วงเช้าของวันที่ 24 ตุลาคม ได้นำหอยแครงที่ซื้อมาลวกกิน โดยแบ่งหอยแครงครึ่งหนึ่งไปกินเอง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเก็บเอาไว้ให้แม่กิน จนเวลาประมาณเที่ยง แม่ของตนเองก็ยังไม่กินหอยแครง ตนจึงนำหอยที่เหลือมาทาน ซึ่งขณะที่กินหอยแครงตัวหนึ่งเข้าไป จังหวะที่กำลังเคี้ยวนั้นรู้สึกเหมือนกัดเม็ดทราย จึงรีบคายออกมาดูพบว่าเม็ดทรายมีลักษณะคล้ายมุกสีขาวๆ กลมๆ และแข็งมาก มีขนาดเล็กกว่าเม็ดสาคูเล็กน้อย จึงค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าเป็นไข่มุกเมโลในหอยแครง จนเมื่อตนถ่ายรูปแล้วเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก คนมีเพื่อนๆถกเถียงกันว่าใช่ไข่มุกเมโลหรือไม่ ทำให้ตนอยากพิสูจน์ว่าเม็ดสีขาวๆกลมๆที่ตนเจอในหอยแครง ใช่ไข่มุกเมโลหรือไม่ จึงพยายามติดต่อไปยังผู้รู้แต่ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบตนได้ ตนจึงนำไปให้ญาติผู้ใหญ่ดู ซึ่งพูดว่าพบไข่มุกในหอยตรงกับวันพระ เป็นของดีจะนำพาความโชคดีและดวงเฮงมาให้ผู้เจอ ซึ่งตนตั้งใจจะนำไปให้พระปลุกเสกและนำเลี่ยมใส่กรอบไว้เพื่อเอาไปบูชา แต่ถ้ามีคนสนใจเข้ามาตรวจสอบดูว่าเป็นมุกเมโลหรือไม่ตนยินดี แต่หากตรวจสอบแล้วใช่หรือไม่ ตนยืนยันจะไม่ขายจะเก็บเอาไว้เพราะเชื่อว่าเป็นของดีและเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวค่ะ News24 สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน